สวัสดีค่ะกองทัพภาคที่ 3 จัดกิจกรรมนวมินทรมหาราชประจำปี 2568 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ สโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
วันที่ 9 ตุลาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกา พลโทวรเทพบุญยะ แม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคุณอิสรีบุญยะ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 3 และกำลังพลหน่วยขึ้นตรง กองทัพภาคที่ 3 ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก เข้าร่วมกิจกรรมด้วยความพร้อมเพรียง และเปี่ยมด้วยจิตสำนึกแห่งความจงรักภักดีพิธีการสำคัญประกอบด้วยพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 20 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พิธีสวดพระพุทธมนต์ พิธีวางพวงมาลา และกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยแม่ทัพภาคที่ 3 ได้กล่าวแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงอุทิศพระวรกาย พระปรีชาสามารถ และพระเมตตาธรรมเพื่อความอยู่ดีมีสุขของประชาชนตลอดรัชสมัย กิจกรรมบริจาคโลหิต ณ ศาสนสถานกองทัพภาคที่ 3 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 วันนวมินทรมหาราช แปลว่าวันที่ระลึกถึงพระมหาราช รัชกาลที่ 9 ผู้ยิ่งใหญ่ ตรงกับวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปี กิจกรรมในครั้งนี้จึงเป็นโอกาสสำคัญที่กองทัพภาคที่ 3 และประชาชนชาวไทย ต่างร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย